ถามสุดซอย
เรายังอยู่กับคุณติ๊กบิ๊กบราเตอร์นะคะ เรื่องของหนี้เคลียร์ไปเรียบร้อย 400,000 กว่าบาท
460,000ค่ะ
ถามนิดนึง 460,000 ในระยะเวลา 2-3 เดือนเนี่ยคืออันนี้ติ๊กเอาเงินจากไหนอะคะ
ติ๊กใช้วิธีการนั่งแล้วก็คิดว่า เอ๊ะ ช่วงนี้ช่วงที่ไม่มีโอกาสเลย มันยากจังเลย
อืม
ที่เราจะต้องแก้ไข ติ๊กเลยดึงความสามารถของตัวเองขึ้นมาขายไอเดีย ขายความสามารถ คืองานต่องานในการ จ้างเขาจ้างที่จะแนะนำสินค้า
ค่ะ
ติ๊กก็เลยทำเหมือนโฆษณาหนังสั้นขึ้นมาถ่ายทั้งวันเพื่อแลกกับ 2 นาทีกับ 1 นาทีครึ่งค่ะ เป็นงานต่องาน คืองานนี้อาจจะได้ budget นิดนึง
อืม
เพื่อให้คนเห็นว่าเรากลับมาทำงานได้นะ
อ
เรากลับมาขายคืวามสามารถได้นะ
ม
แล้วก็ขายท่าที่มัน
ค่ะ
ไม่น่าที่ผู้หญิงหลังคลอดคนหนึ่งแล้วมีสภาวะปัญหาเยอะๆ ไม่น่าที่จะลุกขึ้นมาได้ ติ๊กขายตรงนี้ค่ะ
หมายถึงเป็น
ขายความแข็งแรง
เกี่ยวกับสุขภาพงั้นเหรอคะ
เป็นคิวบูอย่างเช่นขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์แล้วก็
อ่าฮะ
ออกกำลังกายตอนเช้าเพื่อให้ตัวเองน้ำหนักลดลงมา
ลง
ดูแลสุขภาพ
อืม
healthy ขึ้น
อืม
แล้วก็ขายในรีวิวแบบว่าเป็นคิวบูที่เสี่ยงๆ
อืม
มีท่าตีลังกาที่ ติ๊กไม่น่าจะทำได้กลับมาทำได้แต่ทำได้
อื ใช้ความสามารถเราที่เราเคยเป็นสตันท์นี่แหละ
stunt นี่แหละค่ะ
เอามาแบบคือพูดง่ายๆว่าเราเล่นท่ายากได้มากกว่าคนอื่น
เอามาประยุกต์ใหม่ ใช่ ใช่ค่ะ
คล้ายๆแบบนั้น
เรามีความสามารถตรงนี้
ค่ะ
หนูก็เลยเอาตรงนี้มาขาย
ซึ่ งตรงเนี้ยเราได้เงินจากตรงเนี้ยต่องานเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่อะคะ
บางงานก็จะได้ 25,000 บางงานก็ได้
อืม
35,000 บางงานก็ได้เถิบขึ้นมาอีกค่ะ 45,000 ทีนี้ก็เถิบมาอีกค่ะ
อืม
เป็น 55,000 อันนี้ก็เถิบมาอีกค่ะ เป็น 75,000 อันนี้ก็เถิบมาเป็น 200,000 ค่ะ
แสดงว่าพอเราเริ่ม มีรีวิวสินค้าเริ่มลงไปเผยแพร่ไปทางสื่อปุ๊บก็มีคนอื่นๆกลับมาจ้างเพิ่มอีก
ค่ะ ติ๊กลงค่ะ
อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ติ๊กลงทางช่อง IG ของติ๊กกับ
ค่ะ
TikTok แล้วก็มี YouTube เล็กน้อย แล้วก็มี เพจเล็กน้อยเท่านั้น แต่ส่วนมากติ๊กจะอยู่หมกตัวอยู่ใน
ค่ะ
IG ค่ะ อยู่ตรงนี้แหละค่ะ
สินค้าเหล่านั้นเป็นสินค้าประเภทอะไรบ้างคะลอง
มีของกินค่ะ มีของใช้
ค่ะ
ค่ะ
เป็นลักษณะ
เป็นหมวก เป็นครีม บางทีก็ให้บางทีก็เป็น ค่ายมวย
อืม
ค่ายมวยของครูเป็ด
คือเป็นสินค้าถูกกฎหมาย
ใช่ค่ะ
สินค้าทั่วๆไป
หนูเช็คแล้ว อย.
อืม
หนูเช็ค คือตอนนี้พี่หนูไม่ต้องการพลาด หนูกลัวมาก
อืม เข้าใจ
หนูกลัวแบบกลายเป็นโรคกลัวอย่างเดียว คือกลัวพลาด อย่างอื่นหนูกล้าหมดเลย
ค่ะ
จากที่หนูพลาดผิดมา อย่างอื่นหนู กล้าหมดยกเว้นอย่างเดียวอะไรที่ผิดพลาดมาแล้ว มันกลายเป็นกลัวมาก
อืมเราก็เลยระวังเป็นพิเศษ
ไม่กล้าหนูระวังเป็นพิเศษ
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากเคลียร์ไปแล้วเนี่ย ที่เราตั้งใจเคลียร์หนี้เคลียร์สินที่บอกว่าคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราจัดการตรงนี้ให้ได้ก็คือลูก
ลูกค่ะ
เคลียร์ไปเสร็จเรียบร้อยได้เจอลูกหรือยัง
ยังค่ะยังไม่ได้เจอลูกค่ะแต่ก็มีวิดีโอคอลคุย
ค่ะ
ทุกเกือบทุกวัน
ตั้งแต่เลิกกับพี่หนุ่มมาเนี่ยเห็นว่าได้เจอลูกน้อยมากเหรอคะ
<laughs> ได้เจอน้อยค่ะน้อยค่ะ
กี่ครั้งกี่ครั้ง
เพราะ 3 ครั้งค่ะที่ผ่านมา3 ครั้งค่ะ
3 ครั้ง
3 ครั้งค่ะ
ประมาณเดือนละครั้งไหม
รอบแรกเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งค่ะรอบที่ 2เดือนหนึ่งได้2
อืม
ครั้งแล้วรอบนี้ค่ะก็คือ
อืม
ยังไม่ได้เจอเพราะว่าพี่หนุ่มไม่ได้กีดกันนะคะต้องบอกพี่เอิร์ธก่อนเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เหมือนที่หนูบอกว่าหนูขอแบบว่า
หมายถึงสถานที่
เจอสถานที่ค่ะ
ที่จะไปเจอลูก
สถานที่จะเจอลูก
ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าก่อนหน้านี้เวลาถ้าเราจะเจอลูกเนี่ยเราเจอลูกได้ที่ไหนอะคะ
เมื่อก่อนตอนแรกๆเลยใช่ไหมคะตอนแรกๆจะเจอลูกก็คือติดต่อผ่านทนายค่ะทนายของพี่หนุ่มค่ะ
ตอนแรกๆใช่ อืม
นะคะเขาก็จะเห็นสมควรไม่สมควรเหมาะกับถึงเวลาไม่ถึงเวลาเขาก็ดูเราด้วยนะคะแต่ตอนนั้นด้วยความเป็นแม่
อืม ค่ะ
ลูกห่างจากอกไป มันไม่ได้คิดถึงอะไรเลยคิดถึงแต่ว่าลูกล่ะลูกฉันอยู่ไหนลูกอยู่ไหน
อืม
มันตามหาลูกมันเพ้อมันหลุดทุกอย่างมันโดนกดดันทีเดียวมันกลายเป็นว่าอย่างอื่นไม่สนใจแล้วไม่ได้สนใจในการพัฒนาตัวเองไม่สนใจจะแก้ปัญหาไม่สนใจจะหาเงินใช้หนี้สนใจอย่างเดียว
อืม ค่ะ เออ คือลูก
คือลูก
จะได้เจอลูกไหม
ลูกฉันอยู่ไหนลูกอยู่ไหนจะได้เจอลูกเมื่อไหร่
แล้วช่วงแรกๆเวลาถ้าจะเจอลูกเนี่ยต้องไปเจอที่ไหนนะ
ค่ะ ช่วงแรกเลยนะคะพี่หนุ่มก็ให้เจอลูก
อืม
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวแถวบ้าน
อ๋อก็คือนัดกันว่าจะเจอที่ไหนก็ไปเจอครั้งหนึ่งได้อยู่ด้วยนานไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ ไม่นานค่ะไม่นาน 2 ชั่วโมงกว่า
ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วช่วงหลังๆล่ะคะเวลาเจอลูกยังเห็นบอกเปลี่ยนสถานที่เจอ
ช่วงหลัง เปลี่ยนสถานีที่นี่คือหนูเป็นคนเลือกเองเพราะว่าด้วยความเป็นตอนนั้นนะคะความเป็นแม่คือไม่รู้ว่าอะไรแน่นอนไม่แน่นอนลูกอยู่ในหัวคือลูกลูกล่ะลูกต้องเจอลูกลูกคือกำลังใจลูกลูก
ค่ะ
มันกลายเป็นว่า ไม่กลัวละเมื่อไหร่มันจะตรงไหมเวลาพี่หนุ่มนัดมาจะตรงไหม
อืม
คือคิดละคิดทุกอย่างค่ะแล้วจะเลื่อนอีกไหมหรือว่าจะยังไงหรือจะไม่ให้เจอ
ค่ะ อืม
คือหนูอยากได้ความแน่นอน
อืม
ก็
ทำไมอะคะหมายความว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยแน่นอนเหรอนัดแล้วมีเลื่อนมีขยับอะไรแบบนี้เหรอคะ
ไม่ ไม่อะค่ะคือหนูกลัวเองค่ะ
อ๋อ
หนูกลัวไปเองค่ะ
อืมอืม
หนูกลัวว่ามันจะไม่แน่นอนเองค่ะ
อืม
ค่ะ หนูเลย
อ่ะแล้วหลังหลังๆคือได้เจอที่ไหนนะคะ
ก็มีมูลนิธิต้องขอขอบคุณก่อนนะคะเพราะว่ามูลนิธิเลยค่ะเลยทำให้หนูแบบว่าได้เจอลูกที่มีคนกลางคอยประสานงานให้
ที่เราเปลี่ยนสถานที่อะ ค่ะ อ
ที่เข้ามาเป็นืคนกลางให้นะคะเข้ามาช่วยพอได้เจอจริงๆครั้งแรกก็คือครั้งที่2ที่ได้เจอของวีจินะคะ
ม เข้ามาช่วย ค่ะ
ครั้งแรกที่นั่นก็คือครั้งที่2ที่ได้เจอวีจิ
ค่ะ
ก็ด้วยความเจอแล้วแบบ มันไม่คิดอะไรแล้วอะมันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้วมันกลายเป็นว่าอยู่กับลูกมันคือการแบบโหยหาลูกต้องการอยู่กับลูกแต่ครั้งสุดท้าย
อืม อืม
ใน1เดือนได้เจอ2ครั้งนะคะอีกครั้งที่2ในรอบเดือน
ค่ะ เดือนที่แล้ว
กันยา
ค่ะ
ค่ะเดือนกันยา
เดือนกันยา
หนูเริ่มรู้สึกว่า เอ้ย มันพอลูกอึ
อืม
มันไม่ใช่ที่ อำนวยความสะดวกกับเด็ก
อืม
2ที่นอนรอบแรกวิจินอน10นาทีวิจิตื่นรอบ 2วิจินอนตรงนี้
อืม อืม
แล้ววิจินอนเกือบ2ชั่วโมงบนตักหนู
ค่ะ
ถึงจะตื่นพอจะกินข้าวก็จะเที่ยงพอดีพอลงไปก็คนเยอะมาก
อืม
แล้ว
คือไม่ค่อยสะดวกว่างั้นเถอะ
มันไม่สะดวกในห้องนั้นไม่มีที่นั่งทานอาหารได้แน่นอน
อ่าคือสถานที่อาจจะไม่ค่อยสะดวกสำหรับเด็ก
ไม่ ค่อยสะดวก ค่ะ
สำหรับเราที่จะอยู่กับลูกอะไรอย่างนี้
หนูอยากที่จะอยู่กับลูกโดยการที่ว่าอาจจะเป็นความอยากของหนูโดยความเป็นแม่ที่เขาเรียกว่าอะไรคะมีความต้องการคิดถึงอยากเจอลูกมากๆความเป็นแม่อะค่ะก็เลยคิดว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เราอยากจะเดินจูงมือลูกไปที่ลูกอยากจะเดินไปไหนก็ได้
อืม
เราอยากจะพาลูกไปว่ายน้ำ เราอยากจะพาลูกแต่ทีเนี้ยก็เลยต้องขอว่างี้ค่ะพี่เอิร์กว่า
ค่ะ ก็
พี่หนุ่มคงจะไม่สบายใจหรอกถ้าลูกออกมากับเราตอนนี้ถ้าเรายังมีหนี้20%บาทอยู่
อันนี้เราคิดเองใช่ไหม
หนูคิดเอง
ทางฝ่ายพี่หนุ่มได้บอกไหมว่าเออไปเคลียร์หนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยเจอลูกครั้งต่อไปแล้วกันได้มีพูดไหมคะ
หนูไม่เคยได้คุยกับพี่หนุ่มนะคะแต่ว่าสิ่งที่ผ่านมาตอนแรกๆหนูดูพี่หนุ่มผ่านจากหน้าจอทีวีหนูก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นอันนี้เพราะว่าพี่หนุ่มบอกว่า
ค่ะ อ๋อเราคิด
มันความปลอดภัยของลูกและแม่ที่จะต้องมีคนมาทวงหนี้หนูดูการสื่อสารของพี่หนุ่มจาก
อ่า เออ หน้าผ่าน
รายการ
ทีว
ทั้งหมดหนูก็เลยพอจะเดาได้ด้วยและด้วยการที่
ีมีเดียทั้งหลาย
เคยเป็น
เออ
ภรรยาของพี่หนุ่มมาหนูค่อนข้างที่จะรู้ว่าเขารักลูกมากรักแม่มาก
ค่ะ เราก็เลยคิดว่าถ้าเรายังมีหนี้สินอยู่พี่
อันนี้ 120 บาทมันคืออันตรายค่ะ
หนุ่มน่าจะกลัวว่าเวลามาเจอแล้วเนี่ยลูกจะอันตรายเราก็เลยเลือกเองว่ายังไม่เจอลูกจนกว่าจะเคลียร์หนี้เสร็จก่อน
หนูคิดแบบนี้ค่ะหนึ่งเลยเนี่ยสถานที่แบบนั้นไม่เหมาะด้วยหนูก็เลยใช้โอกาสแบบนี้ว่าถ้าสถานที่แบบนั้นหนูคิดว่าไม่อำนวยความสะดวกให้กับลูกเราได้นั้นเดือนเนี้ย
ค่ะ
เราไปวิ่ง ทำงานทำงานหางานปลดหนี้ให้ได้ดีไหมถ้าเราปลดหนี้ได้เร็ว
อืม ก็จะได้เจอ
พี่หนุ่มน่าจะเมตตาให้หนูนอนกับลูก
ลูกเร็ว
เดือนละครั้งก็ได้ค่ะหนูเจอลูกเดือนละครั้งก็ได้
อ่ะ ก็แล้วหลังจากที่เคลียร์หนี้แล้วเธอได้เจอลูกหรือยังนะคะแล้วได้มีการพูดคุยกับอดีตสามีบ้างหรือเปล่าหลังจากที่เคลียร์หนี้เรียบร้อยเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าช่วงนี้เราไปพบกับพี่ณวัฒน์และรถสุดซอยกันก่อนค่ะ
ถามสุดซอย